โยโยโยสวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจคลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% นะครับวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้ครับที่ต้องจัดไปก็คือ LINE แอดของเรานะครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คืนวันนี้ลีกใหญ่ก็กลับมาฟาดแข่งกันต่อนะครับหลังจากที่กลางสัปดาห์เป็นฟุตบอลถ้วยมาแล้วครับผมก็คัดเอา3คู่มาฝากกันในคลิปนี้เหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลา 01:30 บุนเดสลีกาเยอรมนีครับสตุ๊ดการ์ทอันดับ5จะเปิดบ้านเจอกับโคโลญจน์อันดับ16สตุ๊ดการ์ทเนี่ยมี7แต้มนะครับจากการชนะ2เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดบุกชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินมา 2-0 นะครับตัวหลักเหมือนเดิมครับดานิเอลดิดาวีกอนซาโลกาสโตรนะครับข้างหน้าเป็นซาซ่าคาราสิกหัวหอกชาวออสเตรียครับฝั่งของทีมเยือนอย่างโคโลญเนี่ยมีแต้มเดียวจากการเสมอ1แพ้3นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตมา 1-1 นะครับมียันทิวมานองเดดูด้าหน้าเป้าเป็นเซบาสเตียนแอนเดอร์สันนะครับคู่นี้หนล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไป3ฤดูกาลก่อนครับปรากฏว่าสตุ๊ดการ์ทเอาชนะไปกลับเลยนะครับแน่นอนก่อนเกมสตุ๊ดการ์ทถูกยกให้เหนือกว่าเล็กน้อยในฐานะเจ้าถิ่นนะครับที่จริงเป็นบอลเกรดใกล้เคียงกันมากนะครับเป็นบอลลักษณะบ้านใครบ้านมันครับฤดูกาลนี้โคโลญออกสตาร์ทไม่ดีครับเกมรับก็ไม่ดีนะครับผมยังชอบที่สตุ๊ดการ์ทครับเล่นในบ้านนี่อย่างแย่สุดคือเสมอครับแต่ว่ามีโอกาสชนะเต็มๆสูงมากนะครับให้เชียร์สตุ๊ดการ์ทครับจะเบียดได้อย่างน้อย1ประตู คู่ต่อมาไปที่เวลา 02:00 ตรงอีกหนึ่งคู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแอสตันวิลล่ารองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดอันดับ10วิลล่าเนี่ยชนะมา4นัดรวดมี12คะแนนเต็มเกมล่าสุดบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้มา 1-0 นะครับดีนสมิธเตรียมจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดครับตรงกลางอย่างรอสบาร์คลีย์แนวรุกนำโดยแจ็คกรีลิชเทรเซเก้ออลลี่วัตกินส์พร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งของทีมเยือนอย่างลีดส์นี่มีอยู่7คะแนนครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับวูฟไป 0-1 นะครับมาเซโลเบียซ่าเตรียมใส่ผู้เล่นตัวริมเส้นอย่างราฟินยากับแจ็คเฮริสันนะครับแนวรุกก็มีโรดิโกโมเรโนแพทริกแบมฟอร์ดพร้อมลงล่าตะข่ายเหมือนเดิมครับเจอกันมาหนล่าสุดคือ2ฤดูกาลก่อนนะครับลีดส์บุกชนะได้ 3-2 ครับแน่นอนก่อนเกมแอสตันวิลล่าถูกยกให้เหนือกว่าเล็กน้อยในฐานะเจ้าถิ่นนะครับที่จริงเป็นบอลใกล้เคียงเหมือนกันนะครับลีดส์ฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทได้ดีเหมือนกันเพียงแต่ว่าความแน่นอนเนี่ยเป็นของแอสตันวิลล่าครับใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับแถมเกมรับค่อนข้างแน่นด้วยครับดังนั้นในบอลทรงแบบนี้นี่ลีดอาจจะดูวูบวาบครับแต่ว่าความแน่นอนชั่วโมงนี้เป็นของแอสตันวิลล่าครับโดยเฉพาะแจ็คกรีลิชนี่ต้องบอกว่า top form จริงๆนะครับผมมองว่าวัดใจแอสตันวิลล่าครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในบ้านไว้ก่อนนะครับแต่ว่าลุ้นถึงเบียดชนะเต็มๆเชียร์แอสตันวิลล่าครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 2อีกคู่หนึ่งในลีกเอิงนะครับแรนอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับอองเช่อันดับ 11 แรนเนี่ยมี 15 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอดีชงมา 1-1 นะครับแน่นอนแนวรุกนำโดยเชเรมี่ดูกูซากูกีรัสซี่นะครับรวมไปถึงมาแตงเตรนิเย่เหมือนเดิมฝั่งของทีมเยือนอย่างอองเช่มี 10 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแมตช์มา 1-1 นะครับมีโซฟิยานบูฟาวกับเซวานบาโฮเกนเป็นตัวหลักในแนวรุกนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันแรนเปิดบ้านชนะ 2-1 ครับและถ้าพลิกสถิติดูนะครับ 3 ฤดูกาลหลังสุดนี่อองเช่มาเยือนแพ้กลับออกไปทุกนัดนะครับดังนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับฟอร์มชั่วโมงนี้ก็ดีสถิติก็คมเชียร์ไปที่แรนนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูครับสรุป3ทีมครับชอบไปที่สตุ๊ดการ์ทแอสตันวิลล่าและแรนนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย